ยืนยันตัวตน
ปิยธิดา อภิรักษ์สัตยา
ระบุตำแหน่ง
ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ
สังกัด
โรงเรียนพังโคนวิทยาคม
ยืนยันข้อมูล
ยืนยันข้อมูลถูกต้อง
นางสาวปิยธิดา อภิรักษ์สัตยา ผู้เสนอขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ Obec Awards ครั้งที่ สิบเอ็ด ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมนักเรียน ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
ข้าพเจ้ามีความรับผิดชอบ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่ศิษย์ โดยยึดถือแนวปฏิบัติในจรรยาบรรณวิชาชีพครู รักเมตตาศิษย์ โดยให้ความรู้ เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม ให้กำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนแก่ศิษย์ ประพฤติตนตามแนวทางของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ช่วยเหลืองานส่วนรวมเป็นประจำ เป็นผู้ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น และรางวัลชนะเลิศครูดีในดวงใจครั้งที่ สิบเก้า การครองคน ข้าพเจ้าได้ยึดหลักธรรมสังคหวัตถุสี่ในการประพฤติตนและปฏิบัติงาน เคารพปฏิบัติตามกติกา รับฟังความเห็นของผู้อื่น นำมาปรับปรุง และนำไปปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น ทำงานร่วมกันเป็นกลุ่มอย่างสร้างสรรค์ และช่วยเหลืองานในองค์กรอย่างเต็มศักยภาพ จึงทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูผู้ส่งเสริมด้านจิตอาสาดีเด่นการครองงาน ข้าพเจ้าได้ยึดหลักธรรมอิทธิบาทสี่ในการทำงาน รักและชอบที่จะปฏิบัติหน้าที่ ความรับผิดชอบ หรืองานที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ มีความกระตือรือร้น มุ่งมั่นพัฒนาค้นคว้าหาความรู้ทางด้านเทคโนโลยีอยู่เสมอ จากการพัฒนาตนเอง ทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ Obec Award ครั้งที่ สิบ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมนักเรียน ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และมุ่งทำงานอย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ ให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผลอย่างสูงสุด จึงทำให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลข้าราชการและบุคลากรเป็นผู้ขยันหมั่นเพียร มีความเสียสละเวลาแก่ทางราชการ และไม่มีวันลา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายสูงสุดของนวัตกรรม ไม่ใช่แค่สร้างความสำเร็จให้โมเดล แต่เป็นการสร้างองค์ความรู้ที่ยั่งยืนให้แก่ผู้เรียน และผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดในการพัฒนาสิ่งที่เกิดคุณค่า และประโยชน์ต่อสังคม จากนวัตกรรม เน็ตโมเดล ที่เป็นนามธรรม สามารถสร้างนักเรียนสู่มืออาชีพ และนักเรียนมืออาชีพ สามารถสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นั่นคือความสำเร็จของนวัตกรรมที่แท้จริง จึงเป็นที่มาของนวัตกรรมสร้างนวัตกรรม เนส โมเดล ได้พัฒนาให้สอดคล้องกับแนวคิดหลักสูตรฐานสมรรถนะของสพฐ ที่จะนำมาใช้กับสถานศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งแนวคิดนี้เกิดจากปัญหาความด้อยคุณภาพของผู้เรียน ที่ไม่สามารถนำความรู้ความเข้าใจทักษะและคุณลักษณะต่างๆ ที่ตนเองมีความถนัดไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ ส่งผลให้การศึกษาจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนจากฐานเนื้อหาไปเป็นฐานสมรรถนะ เนส Model ประกอบด้วย N Need คือความต้องการของผู้เรียน E Echo คือเสียงสะท้อนหรือการตอบรับต่อการเรียนรู้ S Sufficiency คือการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ T Technology คือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีความทันสมัย ค่ะ จากนวัตกรรมนี้ได้นำมาใช้กับนักเรียนชุมนุมต้นกล้าทีวี ซึ่งเป็นชุมนุมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนที่มีความสนใจในการผลิตสื่อวิดีทัศน์ คลิป รวมถึงภาพยนตร์สั้น
ตามเบิ่งอยู่นี่ขวัญบ่อยู่กับตัวมันแล้วกูว่านี่
ละว่า มาเยขวัญ
เอื้อยครับ ยายเปิ้นเอิ้นผมแล้ว ผมบ่ได้ไปนำเด้อครับ
ด้วยความถนัดของนักเรียนที่แตกต่างกัน ผู้เรียนจึงสามารถเลือกที่จะทำหน้าที่ที่ตนเองถนัด เช่น ช่างภาพ ตัดต่อ พิธีกร เป็นต้น ผลจากการเรียนรู้ของนักเรียนชุมนุมต้นกล้าทีวีนี้ ตกผลึกกลายมาเป็นผู้สร้างสื่อ ความรู้ที่มาพร้อมกับความฮา ทับฮาเดอะซีรีส์ เป็นสื่อนำเนื้อหาการเรียนการสอนของรายวิชาสังคมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มาสร้างเป็นภาพยนตร์สั้นๆ เพื่อเผยแพร่ผ่านช่อง YouTube เป็นสื่อการเรียนการสอนแห่งใหม่ ที่มีทั้งความสนุกและความรู้ นำมาใช้ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้เป็นอย่างดี
มาพร้อมกับ
ความหากับพวกเรา ทับฮาเดอะซีรีส์ฝากกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้พวกเราด้วยนะ
นวัตกรรมนี้เกิดประโยชน์กับบุคคล สาม กลุ่มคือ เกิดประโยชน์กับผู้เรียน ทั้งนักเรียนที่เป็นผู้สร้างสื่อและนักเรียนที่เป็นผู้ใช้สื่อ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลพระราชทาน ได้รับรางวัลโครงการเด็กดีเพื่อสังคมไทย และได้โควต้าในการเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกิดประโยชน์กับครูผู้สอน ครูผู้สอนได้นวัตกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ที่มีความแปลกใหม่น่าติดตาม เกิดประโยชน์ต่อสังคม สำหรับผู้ที่ได้รับชมทับฮาเดอะซีรีส์จะได้รับทั้งความบันเทิง ได้รับความรู้ และหลักธรรมข้อคิดจากการรับชมซีรีส์ จากการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทางด้านการผลิตภาพยนตร์สั้น ด้านเทคโนโลยี และมีการเผยแพร่ผลงานด้วย เมตาเวิร์ส จนเป็นที่ยอมรับ ดอกเตอร์วรัตน์ พฤกษาทวีกุล หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลงานวิจัย และแต่งตั้งให้ร่วมเป็นคณะทำงาน ขับเคลื่อนการศึกษาพัฒนาการใช้งานระบบ เมตาเวิร์ส เพื่อใช้ในการเรียนการสอนรูปแบบไฮบริดของสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ นอกจากนี้ยังได้เป็นกรรมการตัดสินการประกวดภาพยนตร์สั้น วิทยากรถ่ายทอดความรู้ในการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาทักษะครู ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับการถ่ายคลิปการสอน ว พี เอ การสร้างห้องเรียนและนิทรรศการโลกเสมือนจริงด้วย Metaverse การสร้างสื่อการสอน อีบุ๊กด้วย AnyFlip การสร้างเว็บไซต์เก็บผลงานด้วย Google Sites และการสร้างสื่อด้วยโปรแกรม Canva เพื่อการศึกษาให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร และโรงเรียนอื่น ๆ เทคโนโลยีไม่เคยฆ่าใคร แต่การไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยที่ก้าวหน้า คือการฆ่าตัวเอง ขอบคุณค่ะ